นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ อาป๋าหมูย่างเกาหลี เราจะมาชิมน้ำจิ้มกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นซีฟู้ดนะคะ อร่อยเปรี้ยว อร่อยค่ะ กลายเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ รสชาติเผ็ดกลมกล่อมเปรี้ยวหวานกับ น้ำจิ้มถือว่า10 10 10ร้านนี้นะ
ผมก็มองกลับ
ต่อไปเราจะมาชิมอันนี้ค่ะ
ไม่ใช่ เอาเยอะ
ดูดเลยนะ
อะไรเงี้ย
อร่อย สดมากอร่อยมากค่ะอุ้ยโจพี่
ไม่เป็นไร
อร่อย
อร่อยจนมือไม้อ่อน สักอัน
อืม
ไม่เคยดู
อร่อยอ่ะ เราจะมาชิมกันค่ะ
เอง
หอยสดมากหอยสวย หอยหวานเจี๊ยบ
ลูกค้าท่านใดที่มาใหม่ยังไม่มีโต๊ะนั่งขอเฉพาะคนที่รักได้ไม่กลัวฝนเท่านั้นนะคะ
ไม่เชื่อหรอก
ลูกค้าสามารถเลื่อนโต๊ะนั่งได้เลยไม่ต้องรอคิวนะคะ ขอเฉพาะคนที่รักได้ไม่กลัวโดนฝนเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
เนื้อนุ่มมากค่ะ ต่อไปชิมหมู สามชั้นย่างเกรียมๆนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มหมูกระทะรสเด็ด กินหมูกระทะยังไง
ไม่กินแบบพวกเรานี่ อะไรอ่ะ
กรอบมาก ต่อไปเราจะมาชิมกุ้ง อุ้ย
เกลียดทิ้งทำไมอ่ะ
จิ้มกับซีฟู้ด อ่ะ
คือตั้งใจจะปรุงอ่ะ
มันมาก ก็
หมดแล้ว
เดี๋ยวเราขอตัวไปกินกับเพื่อนๆก่อนนะคะ มาชิมของหวานกัน เออ เออ อืม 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 ตอนนี้เรากินกันเสร็จแล้วนะคะ ที่นี่ที่ร้าน อาป่ามีรับซิมคนละครึ่งกันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูที่เรากิน 1,594 บาทเองหัวละ200 299นะคะ ค่าเตา 99ค่ะ คน
กินหมูกระทะยังไงให้ไม่มีผักเลยนะคะ สีเขียวอย่างเดียววันจานนี้ก็คือมีโยคะ
บนโต๊ะ
มีโยคะไม่เหลือแล้วค่ะ
ค่ะกดไลค์ กดกระดิ่งกดแชร์